สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง PUN K-PER นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมแข่งรถนะคะ เพราะว่าเราก็พยายามที่จะอ่านนะคะ แต่ว่าก็อ่านไม่ค่อยถนัดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปแข่งรถกันเลยดีกว่าก็เข้ามาในเป้าหมายการแข่งแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะ
โอเค คือจอนี่คือแบบว่าเล่นแล้วแบบว่าเหมือนเราขับอยู่ในนั้นจริงๆเลยนะทุกคน คือมันฟินมากนะคะ นี่คือมันฟินมากเลยนะคะทุกคน ปึ๊บ ยังไงก็ต้องที่หนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ที่หนึ่งแล้วเห็นไหมที่หนึ่งแล้ว อ่ะ ตอนนี้ที่สองมาที่หนึ่งแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องชนะที่หนึ่ง เราเคยได้ที่โหลอยู่ครั้งหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ขิงนะทุกคน ส่วนใหญ่จะได้ที่หนึ่งนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ให้เรากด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 อย่างนี้นะคะ สองครั้งพร้อมกันนะคะ มันจะช่วยในการเร่งเครื่องนะคะ เย้ ชนะที่หนึ่งนะคะ เย้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน โอเค อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันอีกหนึ่งรอบกันค่ะ ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เราก็ได้เป็นเส้นทางแห่งสายลมนะคะทุกคน นี่คือจอแบบว่าดีมากนะทุกคน ทุกคนอาจจะรู้นะคะว่าเราเล่นในโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ เราเล่นของ Oppo Reno 6Z 5G นะคะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากที่เราแบบว่าเคยทำแบบว่าโทรศัพท์ตกอะไรนี้นะคะ กล้องมันก็เลยแบบว่าจะถ่ายไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ แต่ว่าเครื่องOppo Reno 6 Z 5G นะคะ เครื่องนี้นี่ก็เล่นดีมากเลยนะคะ เล่นเกมก็โอเคนะคะ บวกกับเน็ต AIS นะคะ ยิ่งเล่นดีมากเลยนะทุกคน จะใช้เครือข่ายไหนนี่แนะนำ AIS จริงๆนะคะทุกคน มันใช้ได้ดีมากอะ ใช้ดีมากไม่มีสะดุดเลยนะคะทุกคน นอกจากแบบว่าเราจะแบบว่าไปแบบว่าอีสานเหนืออะไรงี้นะคะ อาจจะมีแบบว่าสะดุดนิดนึง แต่ว่าเน็ตก็ยังเล่นได้ดีอยู่เลยนะคะทุกคน คือใครที่ต้องการจะใช้เน็ตนะคะ ต้องใช้เป็นแบบว่าเน็ต AIS เลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยที่มันแบบว่าอาจจะสะดุดนะคะ จะเป็นจากตัวเกมมากกว่านะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเกิดการบั๊กซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้เราก็ได้อันดับหนึ่งมาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ